อ่าตอนนี้พี่เตี้ย เพื่อนเลิฟมาแล้วเดี๋ยวผมดึง
ครับ
พี่ง้วนเข้ามาก่อน
ครับ
พี่ง้วนสวัสดี
ครับ
คุยได้เลย
ครับ
คุณง้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เตี้ยพี่ท็อปพี่ต้นครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
พี่ง้วนครับสวัสดีครับ
ครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ
อ๋อวันนี้ เอามันคุยกับพี่ท็อปว่าเนี่ยแต่เป็นห่วงพี่เตี้ยนะขับรถมูลร้ายไป
<laughs> พี่ง้วนเฉย
สลับกัน กลายเป็นพี่ง้วนเฉยเลยวันนี้
ใช่ครับขออภัย
คุยเรื่องบอลไทยพอดีพี่ง้วน ก็
อ่าเมื่อกี้พี่เตี้ยพูดจบพอดีว่ารู้สึกอย่างไรไงตอนนี้ก็เป็นพี่ง้วนบ้างเลยอ่ะ
เออ
อืม
อ่าพี่ง้วนเหมือนแหลกอ่ะ เหมือนกันค้าง
ยังไม่เข้าที่ยังไม่เข้าที่
เหมือนค้างเหมือนค้างต้องต้องรอ
ฮัลโหล
เอามาแล้วมาแล้วพี่ง้วนเป็นไงฮะพูดถึงบอลไทยซะหน่อยพี่เตี้ยพี่เตี้ยใส่ไปชุดหนึ่งแล้ว
ครับ บอลไทย
คุณพูดให้ดีนะใส่ให้ชุดเนี่ย
ก็ต้องยินดีกับ
ใส่ในสิ่งที่ชมก่อนที่พ่อ
ไม่ใช่คนเขาฟังเขารู้คนฟังเขารู้ไม่ได้แบบว่าใส่อย่าง
แหมใส่
โอ
นั้น้
ก็บอกว่าบอกแล้วว่า
พูดในสิ่งที่ดี
ก็ตั้งแต่เจอุ้มมา แล้วก็มาดามแป้งมาเป็นผู้จัดการทีม นะครับทีมงานนักกีฬาผมผมก็เชื่อว่าว่าจริงๆแล้วทีมเดียวที่จะหยุดเราได้คือเวียดนาม พอเราผ่านเวียดนามมาได้เนี่ยคือจบละ รอบชิงมันอยู่ตอนรอบรองไปละ
อ่า
นะครับแล้วอย่างคือต้องบอกว่า ด้วยวิธีการทำทีม แบบยุคใหม่เนี่ย ผมก็เชื่อว่ามาดามแป้งเองก็ เป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติของของ การอยู่กับนักกีฬา นะครับเพราะว่าก็อย่าลืมว่า มาดามแป้งเองเนี่ย เป็น ผู้จัดการทีมนะครับ เอาบอลหญิงไปบอลโลกมา สองสาม สมัยแล้ว นะครับย่อมรู้ดีว่านักกีฬา ที่เล่นเป็นทีมต้องการอะไรนะจะเห็นเลยว่าในในช่วงก่อนการแข่งขันเนี่ยนักกีฬาเนี่ยมีความมุ่งมั่นมาก นะครับในช่วงที่แกเดินทางไปวันที่ยี่สิบต้นๆนะฮะแมตช์ที่สาม
ครับ
ก็จะเห็นเลยว่านักกีฬาเนี่ยรู้สึกว่ามีความคึกคักมากมีความมุ่งมั่นมากนะไม่ว่าจะให้ใครลงมาเล่นเนี่ยมันมันเล่นเหมือนกันหมดอะนะครับตรงนี้เป็นมันเป็นข้อ ข้อที่เราเห็นอยู่แล้วในการถ่ายทอดเราเห็นว่าโอ้นักกีฬาเนี่ยไม่ว่าใครจะลงไปเล่น นะมันเล่นเหมือนสิบเอ็ดคนแรกเลยอ่ะมันเหมือนมีสิบเอ็ดคนแรกสามสิบคนอ่ะพี่ต้น
อืม
ครับ
มันมันทำให้รู้สึกว่ามันดูบอลแล้วมันสบายใจนะครับยิ่งพอรอบรองชนะเลิศแมตช์แรกที่เราชนะเวียดนามมา สองศูนย์ นะคือเกมมันจบละ นะครับ
อ่า
นะผมไม่ได้ประมาทนะเราเราเราดูฟุตบอล มาเนี่ยรู้เลยว่าความมุ่งมั่นนะ เอ่อเจเองเอ่ออุ้มเอง คือทุกคนเอาง่ายที่เป็นตัวหลัก ของทีม มันมันแสดงให้ออกเลยว่า ความรักชาตินะครับ อยากเล่นเพื่อชาติ ความทุ่มเท นะครับ เราจะเห็นเลยมันมาหมดเลย จังหวะการเล่นการให้บอลการจ่ายบอลเสียบอลทำยังไงได้บอลทำยังไงอะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างที่จะจะครบ
อืม ครับ
นะครับมาโน่เองเนี่ยแทบจะไม่ได้ action ข้างสนามเยอะเลย เพียงแต่ว่าเสียดายโอ้ลูกนี้ทำไมไม่เข้า เสียดายทำไมลูกนี้ไม่เข้า คือโอกาสในการสร้างเกมรุกเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมาก นะครับตรงนั้นเป็นเป็นจุดที่เราเห็น
อืม
นะครับ
อ่าอ่า นะฮะก็ก็ก็ถือว่าก็ถือว่า happy กันทุกทุกทุกฝ่ายแหละฮะแต่ว่าที่เมื่อสักครู่นี้ที่คุยกับพี่เตี้ยอ่าที่ที่เมื่อสักครู่ที่พี่คุยกับพี่เตี้ยไปอะครับพี่ง้วนก็เรื่องของการต่อ
ใช่ครับนะ
การต่อยอดนะจากที่ที่เราเป็นแชมป์นี่แหละเรา เราจะต่อยอดไประดับเอเชียยังไงไประดับ คัดเลือกฟุตบอลโลกยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ ถ้า
นะฮะ
ถ้าถ้าตอนนี้ถ้ามองแผนระยะสั้นก่อนนะครับระยะสั้นเนี่ยเราก็มองว่าเราก็สามารถที่จะใช้สตาฟโค้ชชุดเดิมนะครับนักกีฬาชุดเดิมอันนี้คือระยะสั้นนะครับ
ครับ
นะครับว่าเราก็สามารถที่จะใช้มาโง่ทีมงานแล้วก็นักกีฬาเนี่ยถ้า
ครับ
จัดการแข่งขันในช่วงที่ เอ่อเป็น FIFA Day นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์อย่าง รายการสำคัญสำคัญเนี่ยในระดับเอเชียนะก็คือ เอ่อเอเชียนคัพพวกอะไรพวกเนี้ยผมว่าถ้า เราสามารถที่จะรวบรวมนักกีฬามาได้เนี่ย โอกาสที่ที่เราจะทำผลงานได้ดีเนี่ยมันก็มีสูง นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่มาดามแป้งเองถ้า แกยังอยู่กับทีมอยู่เนี่ยผมก็เชื่อว่าสามารถที่จะประสานแล้วก็ ขอตัวผู้เล่นนะหลักๆแล้วก็ผู้เล่นที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะมาเป็นตัวแทน ในการแข่งขันได้เนี่ยก็ก็ถือว่าน่าน่าจะเป็นเป็นแกคนเดียวแหละที่สามารถที่จะ ทำตรงนี้ได้นะครับถ้าเป็นคนอื่นที่ที่เป็นคนอื่นเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าการประสานงานกับผู้บริหารแต่ละทีมเนี่ยถ้าไม่ใช่มาดามแป้งเนี่ยผมว่ายากมาก นะครับในช่วงการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะแน่นอย่างเงี้ย
อืม
ตาราง calendar เนี่ยต้องบอกว่านักบอลนี่ขายดีมากนะครับนักบอลตอนนี้ทำไงได้อย่าให้เจ็บ อย่าให้เจ็บคุณทำไงได้อย่าให้เจ็บไม่ใช่แบบเล่นหย่อยแยะไม่ใช่นะกลัวเจ็บไม่ใช่คุณต้องรักษาร่างกาย ตรงนี้เป็นสิ่งที่ที่ผมอยากจะฝากน้องๆทุกคนว่าทุกคนมีโอกาสติดทีมชาตินะครับทุกคนสามารถที่จะโชว์ศักยภาพออกมาเนี่ยในช่วงที่มีการแข่งขันได้เนี่ยผมเชื่อเองมาโน่เองก็น่าจะ ให้โอกาสตรงนี้ด้วยสำหรับนักกีฬา คนที่เป็น เรียกว่านักกีฬาหน้าใหม่แล้วกันดาวรุ่งขึ้นมา
ครับ
ขึ้นมาอยู่กับทีมชุดใหญ่เพราะตรงนี้จริงๆแล้วพอเป็นทัวร์นาเมนต์
อืม
ในระดับเอเชียแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า มันจะต้องต้องการความแข็งแรงมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ยังคือผู้เล่นดาวรุ่งนี่แหละ มันจะเป็นตัวที่ เอ่อ มองในเรื่องของแผนการทำทีมระยะยาว ตรงนี้ก็ต้อง ก็ต้องมองกันอีก step หนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของการแข่งขัน เอ่อ ฟุตบอลใน ในระดับซูซูกิครับเนี่ย ผม ผม ผมเชื่อว่าตอนนี้เรา เรา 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 เรามองว่าพวกพี่ๆ อย่างเจ อย่างมุ้ย อย่างอะไรเนี่ย เขา เขาเริ่ม ผมว่าเขาเริ่ม เขาเริ่มนุ่นแล้วเบาลงแล้ว เราก็จะต้องหานะครับ ชุดใหม่ในซีเกมใน เอ่อ ปีนี้ที่เวียดนามเนี่ย ผมเชื่อว่า ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียอยู่เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นชุดนี้เป็นหลักนะครับ อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นหลัก
อืม
นะครับ
นะฮะ
ก็ ก็มอง มองระยะสั้นก่อนระยะยาวเนี่ย
ก็ประมาณ
มันค่อนข้างจะมองยากเพราะว่าผมก็ต้องมองว่าสมาคมเองมีแผนการทำทีมอย่างไรด้วย เพราะว่าเราไม่มีการแข่งขันในเรื่องของบอลเด็กเนี่ยมาสองปีแล้ว ตรงนี้
ครับใช่
เป็นสิ่งที่เราน่าห่วงนะครับ นะครับ มันหายไปนะ การพัฒนามันหายไป การแข่งขันมันหายไปเนี่ย เด็กมันก็แทบที่จะไม่ได้พัฒนาเลย มันหยุดพัฒนาไป
อืม
ตรงนี้มันขาดตอนเราก็ต้อง ต้องมองจุดนี้ด้วยนี้ด้วยนะครับ ในเรื่องของการวางแผนระยะยาวนะครับ
อีกอีกจุดหนึ่งที่ที่จะบอกว่ามันสอดคล้องกันหมดแหละ เพราะว่าส่วนหนึ่งแน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหลังจากเนี้ย
ครับ
หลายปีดีดัด มันก็เป็นแบบเนี้ย หนังม้วนเนี้ยเกิดขึ้นมาแล้ว เกิดขึ้นมาหมด ซึ่ง
อืม
โอเค บางบางทีก็ทำได้สักพักหนึ่งแล้วก็ล้มหายไป แต่อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากก็คือตารางบอลลีกของเราที่ณ
อืม
อ่า
เวลาเนี้ย มันอยู่ผิดผิดที่ผิดเวลา เพราะว่าเราไปล้อกับ
อืม
ในยุโรป
เราอิวกับพรีเมียร์ลีก ใช่
พรีเมียร์ลีก
เพราะว่าเราจะเปิดเราจะเปิดตลาดพร้อมกับพรีเมียร์ลีก
นี่ก็ต้อง
อันนี้ก็ฝาก
ครับ
ไปเลยว่าถ้ายังคงเป็นอย่างนี้
อืม
คุณเจอประเด็นแน่ๆว่า ถ้าโอเคตอนนี้อุ้มกลับมาแล้ว อุ้มกลับอยู่เมืองไทย สามารถเรียกได้เพราะอุ้มอยู่บุรีรัมย์อ่ะสมมติมีมีคนไปเล่นในยุโรปอีกกี่คนเอ่อเล่นในในในเอเชียแล้วกัน อย่างเจไป หรือจะมีคนออกไปเล่นในเอเชียอีกเนี่ย มันจะเจอปัญหาในการขอตัวหรือเปล่า เพราะว่ามันมันค่อมกันหมด
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากฝากไว้นิดนึงว่าเอ่ออะไรก็แต่ที่มันเอื้อให้เราทำงานง่ายเนี่ย ก็พยายามพยายามให้มันสอดคล้องกัน แค่นั้น เพราะว่าจริง
อืม
ๆ แล้วผมว่า
ครับ
อยู่ข้างในสมาคมเนี่ย เป็นเขาเรียกสมภารทั้งนั้นแหละนะครับ เราก็ไม่อยากจะไปพูดกับสมภารเยอะเพราะบางทีแล้ว
จ้ะ
เอ่อบางเรื่องพูดไปเขาก็บอกว่ามึงรู้มากมาทำเองไม่ใช่ คือมึงบางเรื่องเนี่ยเราก็เตือนเพื่อเพื่อให้รู้สึกว่าไอการทำงานของคนคนหน้างานเนี่ย เราเองอยู่หลังหลังฉากในการที่จะปั้นดาวรุ่งให้ขึ้นให้มาหรือว่าประดับวงการเนี่ยเราทำมาแล้ว
อืม
แต่ว่าพอถึงเวลา
อืม
มันไม่รับไม้ต่อกันเนี่ย ปัญหามันก็กลับไปจุดเดิมอีกแหละไปดูเถอะ
อืม